สวัสดีค่ะพี่แก้มพี่แก้มเป็นผู้จัดนะคะ
สวัสดีค่ะ
Lucky My Love แล้วเมื่อกี้ในงานเขาบอกว่าเป็นแอดมินของทุกแพลตฟอร์มใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ทักมาแพลตฟอร์มไหนก็จะเจอคนนี้ค่ะ
พี่แก้มนะคะ <laughs> ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็คือเจอพี่แก้ม
คนเดียว ใช่ค่ะ
ทั้งหมดนะ
เราอาจจะคิดว่ามีแอดมิน10 คน
ใช่เหมือน10 คนไม่มีคนเดียวคือ
เปล่ามีคนเดียวค่ะ คุยไม่ได้นอนเลยค่ะ
พี่แก้มนั่นเอง
ใช่ค่ะ <laughs> ล้อเล่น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 
เขาอยากได้อัปเดตกันหน่อยว่า
ล้อเล่น
ปีหน้าจะปีใหม่แล้วนะคะเราจะมีโปรเจกต์ไหมเนี่ยเราเตรียมอะไรไว้หรือยัง
ค่ะ ก็ มีคุยกันไว้บ้างว่าจะมีแบบก็คือมีโปรเจกต์ใหม่ของน้องบีมายเนี่ยประมาณนี้อยู่ในช่วงขอ่งการขึ้นพล็อตก่อน
นี ขึ้นพอตัวคราวนี้เราจะมายาวๆอะป่ะ
พล็อตเรื่องใช่ คิดว่าน่าจะยาวกว่าเดิม
ยาวกว่าเดิมจาก5 ตอนก็เป็นทั้งสิ้น6ตอนตอนละ 20 นาทีไม่ใช่สิ
อ่า ถูกต้องไม่ใช่ยาวน่าจะยาวกว่าเดิม ยาวกว่าเดิมแล้วก็จำนวนตอนมากขึ้น
แล้ว
อันนี้อยู่ที่แบบระหว่างที่เรา work ไปมันอาจจะมีแบบระหว่างทางมัน อาจจะมีสปอนเซอร์ก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ณตอนนี้คือก็ขึ้นพล็อตรอไว้ก่อน
ก็คือมีแน่นอนคนที่
มีการละ ว่าคิดว่ามี
รอเนียกับบีมายคือได้ดูแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะปีหน้าปีหน้า
โอเค ปีหน้า แฟนๆ Lucky My Love ก็รอติดตามนะคะ
อาจจะมีกลิ่นของเรื่องนี้
มีกลิ่นเหรอ
อาจจะนะมีกลิ่นของเรื่องนี้หรือเป็นเรื่องใหม่เลย
ก็ยังไม่รู้เราก็แบบเราก็พูดคลุมเครือไว้ก่อนเพราะว่าเรากำลัง
อันนี้ลองดู ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณ
develop มันอยู่โอเคฝากถึงแฟนๆหน่อยเป็นไงบ้างซีรีส์จบแล้ววันนี้มี
ใช่ถูกต้อง
meeting ด้วยค่ะ
ก็ฝาก ขอบคุณแฟนเพจขอบคุณแฟนคลับมาก คือไม่คิดว่าจะได้รับการต้อนรับขนาดนี้ ทุกคนแบบโห
อันนี้คือพอใจใช่ไหมแบบเป็นกระแสที่พอใจละ
โอเค พอใจแล้ว เพราะเราไม่ได้คาดหวังอะไรเลย จากการที่จัดอันนี้ ตอนแรกไม่คิดว่าคนจะมาถึง50ด้วยซ้ำ เราแบบทำเล่นๆอ่ะจริง
<laughs> ตอนแรกแต่ถามว่าทำไมแค่50ทำไมไม่เปิดเยอะกว่านี้
กลัวไม่อ่ะกลัวไม่มีใครมาใช่
กลัวไม่มีใครมา ในคนมาเต็มเลย
เราก็ไม่คิดไงใช่แล้วอือหือ
แล้วก็
แล้วก็แบบครั้งแรกของเราเนาะมันอาจจะมีแบบอะไร ขัดข้องบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ธรรมชาติ
ประมาณนี้
เขาเรียกว่าธรรมชาตินะคะ
ใช่ก็แบบเราอาศัย feel แบบกันเองอ่ะคือเหมือนแบบเติบโตด้วยกัน
ค่ะเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไป
อ่าฮะเติบโตด้วยกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน
เป็นกำลังใจให้แฟนคลับด้วยให้มาช่วยกันปั่นวิว
ใช่ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
ของเรานะคะแล้วก็มา Super Thanks เราด้วย
ใช่เออฝาก Super Thanks ด้วยนะคะ
<laughs>
เราต้องการเงินลงทุนค่ะ สปอนเซอร์ช่วย
ถ้าเกิดว่าอยากจะเห็นซีรีส์เรื่องใหม่เร็วๆ
ใช่
ทำยังไงพี่ถ้าอยากเห็นซีรีส์เรื่องใหม่เร็วๆโอเคค่ะขอบคุณพี่แก้มค่ะ
ถูกต้องค่ะ กด Super Thanks เข้ามาเลยค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ